ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พี่ชายอีกหนึ่งคนดีกว่าที่เรียกพี่นะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอายุหกสิบแล้วเนี่ยนะหลายคนเนี่ยนะโอ้โห ก็เห็นบทบาทของพี่ชายคนนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อของพระเอกมาทั้งวงการแล้วแต่ว่าพระเอกอ่ะก็ต้องเรียกพี่คนนี้ว่าพี่พี่อย่างเดียวเท่านั้น
พี่คนนั้นคือ
หน้านี่ไม่ หน้าเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะตึงมากๆพี่
หู
หมู ดิลกนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวงั้นเรามาสวัสดีก่อนพี่หมูสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับน้องหนิง
พี่หมูหน้าเราตึงหูเราตึงไหมคะ
น้องบูม <laughs> หูเวลาเมียบ่นก็ตึงอะฮะ
อ่าโถ่เอ้ย
อ่าปกติเรียกอาหมูนะแต่วันนี้ขอเรียกพี่เพราะว่ายิ่งเจอยิ่งหนุ่มค่ะ
อ่า
ครับ แต่ต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเจอหมูวันนี้ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าใครทำอะไรอยู่เนี่ยต้องหยุดนะครับหยุดก่อนเพราะว่าวันนี้อาหมูมาเนี่ยแจกแบบไม่ยั้งเลยแจกโปรให้แบบไม่เคยมีมาก่อนเลยเอาเป็นว่าขนาดเมียอาเนี่ยยังรอเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับอย่าเปลี่ยนช่องเด็ดขาดต้องบอกว่าคุณผู้ชมเห็นอาหมูเนี่ยมายาวนานนะครับตั้งแต่หนุ่มยันแก่ปีนี้แก่เข้าโค้งแล้วเข้า
อืม
ปี
โค้งอายุหกสิบ
ปีนี้เท่าไหร่คะ
หกสิบหกครับหกสิบหกแก่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ ผิวหน้าวันนี้นะครับกับก่อนหน้านี้ต้องไปดูภาพดีกว่านะครับว่าก่อนนั้นนั้นมันคนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ ดูหมองคล้ำนะครับแล้วก็ริ้วรอยเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใต้ตานะครับหน้าผากร่องแก้มตีนกาเรียกว่ามาหมดเลยไม่อยากให้เข้ามาเลยนะครับยับย่นแล้วก็ดูแก่มากๆเลยพอละเลยไม่ใส่ใจนะครับและผิวหน้านี่นะครับถ้าหากว่าเรายิ่งละเลยไม่ใส่ใจปล่อยไว้มันก็ยิ่งโทรมในแง่ของราศีในแง่ของโหงวเฮ้งเขาบอกว่ายิ่งปล่อยไว้ไม่ดี
อันนี้คุณ รูปนี้คุณพ่อพี่หมูป่ะคะ
ใช่ <laughs> รูปตัวเองนี่แหละเวลาเราละเลยเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าละเลยปล่อยไว้มันยิ่งแย่ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวและภรรยาของของอาหมูเนี่ยนะครับเขาใช้เซรั่มตัวนี้กัน Trylagina นะครับเขาบอกว่าลองมาเยอะและต้องตัวนี้เท่านั้นนะครับลูกเชียร์เมียสั่งครับต้องเชื่อฟังนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเซรั่ม Trylagina นะครับก็ใช้ง่ายครับเช้าก่อนนอนสองเวลาตัวเดียวจบเองนะครับช่วงแรกที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่านะครับ ทาคืนแรกก่อนนอนเนี่ยนะครับพอตื่นนอนมาตอนเช้าเรารู้สึกได้เลยว่าหน้าเรานุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับต้องบอกว่าเฮ้ยเราได้ความรู้สึกนี้นี่คือจุดเด่นเลยของเซรั่มตัวนี้ก็เลยติดใจประทับใจใช้ต่อเนื่องผ่านการใช้ไปสักระยะหมดไปสักสามกระปุกค้นพบความต่างของเซรั่มกระปุกนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเฮ้ยยิ่งใช้เนี่ยมันเหมือนมีกำลังใจไม่ท้อผลลัพธ์มันชัดเจนเลยครับเพราะว่าริ้วรอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้าผากตีนกาใต้ตาร่องแก้มที่เคยมีเนี่ย มันต่างเลยเพราะว่ามันค่อยๆเลือนค่อยๆหายไปนะครับเรียกว่าผลลัพธ์หลังจากการใช้
ค่ะ
Trylagina อยู่ที่หน้าหมูตอนนี้นะครับเรียกว่าพอใจมากเลยครับสำหรับผิวหน้าในวัยหกสิบหกปีครับคุณผู้ชม
อื ม
คุณผู้ชมครับและบอกได้เลยนะครับโปรที่ให้วันนี้ใครเอาหรือไม่เอาเนี่ยไม่รู้ แต่ภรรยาผมเมียอาเนี่ยโถแน่ๆ เพราะเปรียโปรเนี้ยเมียขอมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะกล้าให้ไม่ดีเหรอเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเปิดมาโชคดีมากเลยนะครับเพราะผมขอทาง Trylagina ส่วนตัวมาเลยว่าวันนี้ยอมขาดทุนสักวันหนึ่งนะครับเลยจัดมาให้แบบทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมเรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงครับจองก่อนนะครับแล้วค่อยมาจ่ายทีหลังมีตอนไหนค่อยว่ากันสำคัญคือกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับสายเต็มเร็วนะครับมาเอาโปรนี้ให้ได้นะครับนานๆก็จะให้ทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับรีบโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและ
ค่ะ ค่ะ
Trylagina นะครับเราเปิดให้สองร้อยสายนะครับได้แบบนี้เลยครับสองกระปุกใหญ่และให้สามขนาดพกพานะครับทั้งหมดห้าชิ้น
อืม
แปดพันแปดร้อย บาทครับจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองเป็นเซรั่มล้วนๆนะครับห้ากระปุกครับไม่มีอะไรปนเลยนะครับเซตใหญ่มากๆใช้ได้นานๆสามเดือนแล้วครับหาตกวันละไม่ถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
เอาหมูเอาหมูให้โปรอย่างเงี้ยน้อยหน้าคุณนีโน่เขานะคุณ
อ้าว
เออ
นีโน่เขามีเขาเขาเขามากกว่านี้เอาหมูกี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหมูห้าชิ้นไม่ได้ต้องหกชิ้น
อะไรนะคะ อะไรนะคะ ฮัลโหลอาขาเมียโทรมาบอกว่าขอเพิ่ม
แค่นี้ยังไม่พอ
เมียไม่ยอม
เพิ่มเหรอครับอ้าว
ใช่ค่ะอา
ถ้าเพิ่มก็ต้องเพิ่มละถ้าเมียขอ้ให้ครับครับ
เย เมียโทรมา
<laughs> อย่างนั้นเพิ่มนี่ครับเพิ่มเพิ่มเป็นกระเป๋าลายเสือเรียกทรัพย์ครับเพิ่มไปเลยครับใครไม่จองนี่ถือว่าพลาดเลยนะครับกดเลยครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเชื่ออาครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าแหละ Trylagina นะครับคุณผู้ชมฟังช้าๆนะครับ Trylagina นะครับสองกระปุกใหญ่นะครับแถมสามขนาดพกพานะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็กระเป๋าเสือเรียกทรัพย์นะครับหกชิ้นราคาจริงหมื่นกว่าบาทนะครับจ่าย
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับเซตนี้ใช้ได้นานๆเลยสี่เดือนหารตกวันละไม่ถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
โอเค
ค่ะ
ปกติปกติคนอื่น
หกชิ้นก็โอเคหน่อย
ปกติคนอื่นเข้ามาเนี่ยถามเขาแถมกันให้แค่สองพกพาเองนะครับแต่วันนี้แค่กดมาจองเนี่ยนะครับพกพาฟรีๆไปเลยสามกระปุกนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนแล้วก็เมียจ๋ารีบกดมาเลยนะจ๊ะ
ไม่ได้อ่ะ เมียคนไหนล่ะคะ
มีคนเดียวค่ะ
มีคนเดียว
คนเดียวอ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้
โอเค
เดี๋ยววันนี้พี่หมูไม่ได้กลับบ้านนะ
ครับพูดมานี่อายังตกใจนะเพราะแถมเยอะมากเลยนะครับ
ไม่อาแต่ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนี้แถมเยอะจริงๆเพราะเรานั่ง talk Trylagina มาทั้งหมดแล้วจริงๆต้องบอกว่า
ค่ะ
Trylagina เป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในรายการคุย
สาย
ใช่
แซ่บโชว์
หลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วครับคุณ
แล้ว
สาย
ผู้ชม
ทีมงานบอกแล้วว่าสายหมดแล้ว
สายหมดแล้ว
สองร้อย สายหมดแล้วค่ะ
เพราะว่าทุกคนรอโปรดีๆ
สองร้อยสายหมดแล้วครับคุณผู้ชมยังไงก็ต้องหมดครับเพราะว่าแจกแตกแตนขนาดนี้ใครไม่จองวันนี้ถือว่าพลาดนะครับไปรอวันอื่นนะครับอาว่าไม่มีแล้วนะครับเพราะ
ค่ะ
Trylagina คงไม่ยอมขาดทุนขนาดนี้นะครับเพราะนี้เพราะแต่ว่ามันกลัวกลุ่มสวัสดีวันจันทร์กับกลุ่มเมียอาจจะกดไม่ทันเลยดิเพราะฉะนั้นขอมาก็เพิ่มให้ครับเพิ่มให้อีกสามร้อยสายครับคุณผู้ชม เพิ่มให้อีกสามร้อยสายรีบโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่าอะไร Trylagina นะครับเป็นสองกระปุกใหญ่นะครับแล้วก็แถมสามขนาดพกพาแล้วก็กระเป๋าเสือเรียกทรัพย์นะครับหกชิ้นนี่หมื่นกว่าบาทนะครับแต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับใช้ได้ยาวๆเลยสี่เดือน ตกเป็นวันวันละไม่ถึง สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากผมแล้วคุณนีโน่เจนนิเฟอร์คิมคุณปาน คุณปุ้ยนะครับเชฟป้อม คุณแซมยุรนันท์นะครับรวมทั้งผมด้วยใช้จริงแล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ดีจริงในการใช้
อืม ค่ะ
Trylagina นะครับ ตั้งแต่พูดมาเนี่ยนะครับไม่เคยมีโปรไหนให้เยอะเท่าวันนี้เลย
ค่ะ
เชื่อหมูวันนี้นะครับยังไงก็ต้องจองโทรเลยครับตอนนี้
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ Trylagina หนึ่งกระปุกนี่สองกระปุกใหญ่นะครับแถมสามขนาดพกพานะครับแล้วก็กระเป๋าเสือเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์นะครับหกชิ้นหมื่นกว่าบาทนะครับจ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้ยาวๆเลย สี่ เดือนตกวันละไม่ถึง สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับส่งฟรีรูดบัตรได้ โทรไปจองไว้ก่อนครับพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายยังได้ครับโทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้ได้เลยครับ
แม่ตายแล้ว สายหมดแล้ว อาหมู
ตายแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อ
เอาจริงๆอาหมูหนึ่งหนึ่งในสามร้อยสายเมื่อกี้เป็นแม่หนูแน่นอน
ไม่ใช่แล้วจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ คือ Trylagina ดันใจดีว่าให้จองสิทธิ์ไว้ก่อน
ใช่
มีเงินค่อยจ่ายของถึงมือแล้วค่อยจ่ายเกลี้ยงแล้วค่ะอาห้าร้อย
อา
อาบอกแล้วว่ามั่นใจว่าสายเต็มแน่ๆเพราะคอลเซ็นเตอร์บอกสายไหมแล้วห้าร้อยสายเกลี้ยงแล้วขอสายเพิ่มเพราะฉะนั้นอาให้ไปเลยนะครับทันหรือไม่ทันไม่รู้ช่วยไม่ได้นะครับกดย้ำๆสุดท้ายครับย้ำๆไปเลยนะครับกดไปเลยหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเพิ่มให้อีกห้านาทีไม่
สาย อันนี้สุดท้ายแล้วนะ
ห้านาที
จำกัดสายครับโปรนี้มีให้แค่วันเดียวนะครับกดเลยครับอย่าลังเลหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและแอต Trylagina นะครับสองกระปุกใหญ่แถมสามขนาดพกพานะครับกระเป๋าเสือเรียกทรัพย์นะครับหกชิ้นหมื่นกว่าบาทจ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานๆสามเดือนครับสี่เดือนตกวันละไม่ถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับวันนี้นะครับไม่ต้องเรื่องเงินเรื่องไม่ต้องพูดถึงเลยกดเอาสิทธิ์ไว้ก่อนครับพร้อมเรื่องเงินเมื่อไหร่ค่อยจ่ายไม่จองวันนี้ก็ไม่รู้จะจะพร้อมวันไหนแล้วนะครับกดมาเลยครับที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดส่งฟรีรูดบัตรได้ครับโทรไปจองไว้ไว้ก่อนนะครับพร้อมเรื่องเงินเมื่อไหร่ค่อยจ่ายของถึงมือแล้วค่อยจ่าย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง
กดรีบเทียมไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผลลัพธ์อยู่ที่หน้าผมเนี่ยครับได้รับผลลัพธ์ดีแบบแบบแบบนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับผลลัพธ์นะครับหลังจากการใช้มานะครับมาเรื่อยๆนะครับผลลัพธ์เนี่ยออกมาไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยหน้าผากตีนกาใต้ตาหรือว่าร่องแก้มมันออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
อา
ค่ะ
กล้องเข้ามาใกล้ๆที่หน้าหมูยังได้เลย
รู้ไหม อารู้ไหมอาใช้ขนาดนี้เวลาวางตัวผู้จัดเขาก็ลำบากนะเดี๋ยวนี้จะให้จับมันเป็นพ่อพระเอกบางทีควรจะเป็นแค่พี่ชายอ่ะ
ใช่
ครับด้วย Trylagina ไงครับคุณผู้ชมหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ Trylagina นะครับคุณผู้ชม
อ่ะคุณผู้ชมคะสามนาทีสุดท้ายนะคะย้ำนะคะสามนาทีสุดท้าย
สาม สามนาทีสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมโปรแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือและ Trylagina สามนาทีสุดท้ายครับรีบโทรเข้ามาครับ สองกระปุกใหญ่นะครับแถมสามขนาดพกพากระเป๋าเสือเรียกทรัพย์แบบนี้หกชิ้นนะครับทั้งหมดหมื่นกว่าบาทคือราคาจริงแต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
ขอบคุณอาหมูค่ะสำหรับโปรโมชั่นสุดปังแบบนี้รีบโทรนะคะตอนนี้เหลือแค่สองนาทียังโทรทันนะคะโทรย้ำๆนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะเรียกว่าเป็นหกชิ้นสุดปังเลยขอบพระคุณอาหมูค่
ขอบคุณ
ขอบพระคุณครับ
ะ
นะคะ
ยินดีครับรีบโทรเข้ามาครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
ค่ะ
ค่ะและช่วงหน้าเนี่ย
ดูคุยแซบโชว์เสร็จแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
เย้